สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกันนะคะที่อู่หรรษานะคะ วันนี้ก็มีรถมาลงใหม่นะคะ เป็นคันข้างหลังนี้นะคะ เป็น ของเมก้าหัวแคปนะคะ เครื่อง jo7e นะคะคัสซีนอกมานะคะ ชุดแต่งหน้าเลดแบบนี้ทั้งคันมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะไปชมนะคะ ว่าภายนอกภายในเครื่องคัสซีแล้วก็อุปกรณ์แต่งของคันนี้มีอะไรมาบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะ ค่ะก็เป็นคันนี้นะคะ เป็นหัวเมก้าหัวแคปนะคะ เครื่องมาคู่ตัวก็คือเครื่อง jo7e นะคะ เป็นคัสซีนอกมานะคะ อะไรแต่งมาจากญี่ปุ่นนะคะ มีฝาหน้าซี่กระจังอย่างนี้นะคะ เต็มๆอย่างนี้นะคะ แก้มกันชนนะคะ มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ คันนี้หน้าเงาทั้งคันมาจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ อันนี้มีนวมพวงมาลัยมาด้วยนะคะ สภาพยังดูสวยนะคะ ยังดูโอเคเลยนะคะ ภายในนะคะ เบาะยังไม่มีขาดนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายมีพลาสติกหุ้มมาด้วยนะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ อันนี้ฝาหน้าเลดมาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ฝาหน้าเลดเงาๆนะคะ สวยๆเลยค่ะ หน้าเงาทั้งคันเลยนะคะ คันนี้สวยมากเลยนะคะ แก้มนะคะ กันชนนะคะ เป็นโครเมียมมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ นี่คอนโซลฝั่งซ้ายมือนะคะ เบาะ ข้างซ้ายนะคะ หุ้มพลาสติกมาด้วยนะคะ ยังไม่มีขาดนะคะ ถ้าใครชอบของนอกก็ซักทำความสะอาดนะคะ ก็ยังดูสวยอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นหัวแคปนะคะ ผ้าม่านมีหลังหัวเก๋งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคัสซีนะคะ ช่วงล่างคัสซีของคันนี้นะคะ ทางญี่ปุ่นนะคะ เป็นสีส้มมานะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ6.50 เมตรนะคะ ความยาวของคัสซีนะคะ เป็นคัสซีเรียวปลายนะคะ ถังน้ำมันนะคะ ดูคัสซีกันนะคะ ช่วงล่างสีส้มค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ดูหลังหัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวจะยกหัวนะคะ ให้ดูเครื่องแล้วก็บุกันความร้อนใต้หัวเก๋งกันนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะคะ มาดูข้างใต้หัวเก๋งกันนะคะ อันนี้คือบังโคลนฝั่งซ้ายนะคะ มาดูนะคะ อันนี้บุกันความร้อนใต้หัวเก๋งนะคะ อันนี้บังโคลนฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ นี่คือเครื่องยนต์นะคะ ก็เป็นเครื่อง5สูบนะคะ เครื่อง jo7e นะคะ เป็นเครื่อง5สูบนะคะ ลูกสูบก็1 2 3 4 5นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ นี่เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่อง jo7e นะคะ5สูบนะคะ เป็นคันนี้มาเป็นหม้อน้ำใหญ่นะคะ สวยนะคะ เป็นหม้อน้ำใหญ่นะคะ เครื่องยนต์สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์สะอาดมากเลยค่ะคันนี้ หมายเลขของคัสซีของคันนี้ก็คือ FD 7JKL 7JKW 10766 นะคะ ไม่ใช่ 10763 นะคะคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ นี่คือเครื่องยนต์สภาพเครื่องยนต์นะคะ อีกฝั่งนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำการล้างนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เพิ่งลงมาถึงอู่เมื่อเช้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถังลมค่ะ ถังลมของคันนี้นะคะ เป็นถังลมทิฟฟี่นะคะ เป็นถังลมเลดนะคะคันนี้ค่ะ สภาพคัสซีนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ช่วงล่างของคันนี้นะคะ เป็นสีส้มมานะคะ ใต้หัวเก๋งนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหานะคะ เป็นเครื่อง jo7e นะคะ หัวเมก้าหัวแคปนะคะ ข้างหน้าหัวเก๋งเงาๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นชุดแต่งโครเมียมมาจากญี่ปุ่นทั้งคันนะคะ ข้างหน้านะคะ สภาพสวยนะคะ หัวไม่มีบุบไม่มีผุไม่มีชนมานะคะคันนี้สวยนะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มาดูได้นะคะ ที่อู่หรรษาเพิ่งลงมาวันนี้เลยค่ะเพิ่งถึงอู่วันนี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่อู่หรรษา 081-361-9239 089-277-8549 นะคะ อู่หรรษายินดีรับสายทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ รถใหม่ลงใหม่นะคะสวยๆอย่างนี้เลย ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ รถสวยจริงนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ